ที่ไม่ได้ถ่ายทำที่เขาเก็บขยะ
โอ้
ลืมใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีมือยื่นออกมาแล้วก็
เออ
จ้ำลงไปเลย
แถวบ้านมี แถวบ้านเจริญอยู่
มาเก็บขยะสายดีนะ อันนี้สายบ้านบ้านจัดสรรนะ
บ้านไอ้นี่ไง retirement ใช่ นี่แหละ เหมือน retirement นี่แหละ บ้านที่คน
อ๋อบ้านใหม่
ขายถูกๆอ่ะ
บ้านใหม่นะเนี่ย
บ้านถูกขายถูกๆ แต่ว่า
อ่า
สวย แต่ว่าเวลาเรา
อ่า
เวลาเราตายก็ให้รัฐบาล
อ๋อ
ถ้าใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็แล้วไป แต่ถ้ามันเป็น retirement อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนั้น
อ๋อ
บรรยากาศ บ้านทุ่งก็จะ ชิวๆ เดินไปถึงนู้นแล้วก็น่าจะหิวแล้ว <laughs> เริ่มหิวแล้ว <laughs>
ดอกไม้ค่ะสวยดี
โอ้สวยเนาะ
อืม
มันไม่เลย ที่มันมียูนิตเลยนะขนาดริชมอนด์นะ
อันนี้ไม่ใช่ยูนิตเหรอ
ยูนิต
ยูนิตแต่ว่าไม่มีคนละ
เออแต่เหมือนแบบ
เหมือนจะล้างละ
ร้างเนาะ
เออเหมือนร้าน
มาซื้อไหม
ไม่มีคนอยู่
มาซื้อไหม
ขอจะพุ่งไหม
อืม
ขอจะพุ่ง น่าจะมีคน
เก้าสิบแปด เลขที่ดีด้วยนะเก้าสิบแปด
ไม่ดีไหม
เออ
เก้าสิบแปดดีอยู่
หลังนี้ก็มีคนเที่ยวสิ
อันนี้ร้อย
เออเงียบอย่างนี้
บ้านเลขที่ร้อย
นี่เมืองยังเงียบอยู่ไม่มีคนไม่มีเลย
เออใช่ อันนี้อู่รถค่ะ อู่รถแล้วก็
ตายเงียบ
ดู ส่วนต้นนี้แก่มากนะคะ ดู เดี๋ยวจะให้ดูดูบ้านเขา
อ๋อ แค่มีผักนะคะ
มีไหมมีไหม
มีลาก้อนอยู่
มีไหม
ใช่เหรอ
เขาเขาเลี้ยงสัตว์อยู่
อืม
เขาเลี้ยงสัตว์แล้วเขาก็ปลูกหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอ ขอเช่าที่เขา
อ๋อนี่เราว่าอะไรนะ
ฮะ
อะ
อะไร
ป้ายนะ
เออก็นั่นแหละที่เอา pet support เขาเอ่อเกี่ยวกับพวกดูแลสัตว์สัตว์เลี้ยง
อ๋อ ผู้ฉับ
มีแมว
ดูไปเรื่อยๆนะคะ มาดูพามาดูธรรมชาติ
เนี่ยอาจจะมีมีหญ้า ม้าขายเนี่ยหรือเลี้ยงฟาร์ม
อืม
หญ้าให้วัวกินอะไรประมาณอย่างเงี้ย ต้องมาซื้อหญ้าซื้ออะไรเพราะเขาเขาคงฟาร์มเขาอะข้างล่างคงเป็นฟาร์มเขา
ฟาร์มนี่จะเลี้ยงผักนี่ง่ายมากคือ
มีแก้วมังกรด้วย
มันมีขี้ม้าขี้อะไรที่ขายเยอะเลย
มันมีเอออย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วไง
อืม
หนึ่งศูนย์แปด
ถุงละสามดอลเอง สองห้าสิบ
ไม่ได้ตลาดใหญ่ทางนี้เขตอะไรวะ อืมอืม
เดินค่ะ อันนี้รถขายดอกไม้ รถส่งดอกไม้
อืมเขาแสดงว่าเขามีร้านดอกไม้เขาอาจจะมีฟาร์มที่เป็นสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นรถบริษัทเขา